โอ้โหนี่มัน ไม่เหมือนที่จินตนาการไว้เลยฮะ
เป็นเสียงเดินนะ
ได้ยินเสียงเท้ามันดังแต่ช่วยบอกตำแหน่งให้กูด้วย
อืม
กุญแจอ๋อนี่ไงเจอกุญแจแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ยังไม่พบตัวเลยครับ
กูเจอมาแล้วบัลเลอร์ปิดประตูปิดประตูประตู ไปบัลเลอร์มึงเห็นไอ้ตรง generator ไหมสิ่งที่กูอยากให้มึงทำตอนนี้ก็คือ ไปที่
วิ่งไป
generator แล้วก็ stealth อย่าวิ่งกูใช้คำว่า stealth อย่าวิ่ง เก็บแรงไว้วิ่งหนีแล้วก็ไปปั่นไฟซะเดี๋ยวฉันจะลงไปห้องใต้ดินเอง โอเคมาห้องใต้ดินอ๋อกด F เพื่อเปิดไฟฉาย มา ห้องใต้ดินแสน
เดินมาละ
หรรษากู
มันขวางทางอยู่
อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ อันนี้มีป้ายก็อดซิลล่าเอ้ยนี่มันคิงกิโดล่าที่ภาพแม่งโคตร ภาพมันโคตร AI ชิบหายเลยโอเคไปต่อ ห้องใต้ดินหรรษามีอะไรไหม item โอเคทางสะดวก ได้ชิ้นส่วนขา Cybot มาละ เฮ้เฮ้
มันกำลังมา
อะไรมาระวังนะห้องใต้ดินอ่ะมันมีเขาเรียกว่า อะไรนะแองกิลัส2ตัวเออใช่ไหมมันชื่อแองกิลัสใช่ไหม
เออ แองเจลัส
มาเร็วโอเคโอเคดีนะกลับมาทันเกือบไปแล้ว โอเคมาทางนี
โอเคโอ้เค
เจอชิ้นส่วนไหม ขอร้องละแก jump scare ใส่กู โอเคมาเจอกู โอเคแอบโอ้กูเจอละโอเคเหมือนจะยังไม่เจอ
อิชิรัสสินะเสียงตะกี้
ใช่แองกิลัสแล้วกูจะไปไงดีวะเนี่ยนี่ซะด้วยสิ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้แจ็คพอต แต่มันเจอง่ายเกินไป
โอเคปั่นถึง50%แล้ว
โอเค 50% ปั่นไปเรื่อยๆดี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  สงสัยเทปมัน
มันเจอเราละ
มาอะไรเจอ
มันเจอผมละ
ใครเจอใคร
มันเจอผม
อ๋อ ฟังจากเสียงกูก็ กูรู้เรื่องแล้วมึง กูก็เจอเหมือนกัน
ให้ผมเปิดห้องรอไว้ก่อนไหม
ไม่ทัน
เอา อันนี้ผมต้องรีบไปที่ห้อง generator แล้วเพราะเหลือ10แล้ว
เดี๋ยวกูไปเฝ้าห้องรักษาความปลอดภัยให้แล้วกัน
มันอยู่นี่มันอยู่ตรงนี้
โอเคเดี๋
generator
ยวดูกล้องให้กูจะ มันอยู่ที่ storage RT อ่ะก็คือห้องที่อยู่ด้านหลังประตู generator อ๋อหนีออกมา ไปหนีทางนั้นทำไมวะ หนีออกมาหาห้องอะไรก็ได้แอบมันจะมีห้องแบบห้องเก็บ เสียงดังมาจากทางนู้น รอดไหม รอดไหม
บอด หลอดเข้าห้องแล้ว
รู้ใช่ไหมว่ามันคือห้องอะไรมันจะเป็นห้องที่มีประตู
มันเป็นห้องที่ปิดประตูได้ใช่ไหม
ใช่ปิดประตูได้ปิดประตูได้ถูกแล้ว
นี่อันนั้นแหละ ดูดู
อ๋อตอนนี้ไปปั่นไฟน่าจะดีกว่าไหม เดี๋ยวดูให้แล้ว
มันออกไปแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวดูก่อนไปแอบตรงไหนเนี่ย
ไปแอบตรงห้องที่เป็นประตูเดียวเป็นห้องเข้าประตูเดียว
อ๋อ ทำไมเสียงมันใกล้จังเลยวะสงสัยอยู่แถวๆห้องฉันอะ ตอนนี้มันน่าจะอยู่แถวๆ ใกล้ๆห้องยามหรือเปล่าไม่แน่ใจอ๋อกด EQ เพื่อชะเง้อออกไปดูได้ ไหนวะ
กำลังอยู่ผมอยู่ห้องไปแล้ว
อ๋อไปปั่นไฟได้ไปปั่นไฟได้เลย
โอเค
ไปปั่นได้เลยตอนนี้มันอยู่แถวๆนี้เดี๋ยวผมจะล่อไว้ให้แล้วกัน ปั่นไปเรื่อยๆมันอยู่หน้าห้องยามนี่แหละ ปั่นไปเรื่อยๆดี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  โอเคมา
เฮ้ย
ดี อย่างนั้นแหละ
ผมซาตี้ไปละ
เอากลับมาดิ
แล้ววิ่งกลับมันอยู่ตรงไหนบอกด้วย
ไม่งั้นมึง โดนผีหลอกแน่ มันกลับขึ้นไปด้านหน้า
ผมเปิดประตูห้องฝั่งซ้ายหน่อย เปิดประตู
อ๋อ กูก็เข้ามาดูกล้อง
โอเค
ด่วน โอเคตอนนี้เวลา 2:50 โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งไปประกอบ ชุดสูทตรงนั้น อย่าโผล่มานะอย่าโผล่มา กูจะปั่นไฟ มึงอย่าโผล่มานะไอ้เหี้ย โอเค รอดอยู่รอดอยู่36 30 40% แล้ว ขอสัก70ทันไหม ขอสัก70 60ละ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย ขอเต็ม100เลย90แล้ว โอเค 100% กลับห้องได้
ช่องลมนี่หลบแองกิลัสได้ไหมครับ
ไม่ได้มันสามารถตามเข้ามาได้แต่เราสามารถเขาเรียกว่าไงเดี๋ยว
ดู
คือมันเป็นทางลัดได้แต่ว่า มันตามเข้ามาในท่อได้แล้วก็จำไว้ว่ามันมีอังกิรัส2ตัว
อ่าฮะ
เจอชิ้นส่วนหรือยัง
ยังไม่เจอครับแต่เหมือนว่าตรงที่เองกิรัตอยู่น่าจะตรงที่ชิ้นส่วนอยู่
โอเคก็รอให้มันออกมาก่อนแล้วก็เข้าไปเสียบเลย ถ่านไฟฉายมันก็จะ
ตาผมเกิดภาพหลอนเพราะไอ้นี่สติจะหมดเดี๋ยวกลับมาก่อน
เอ้าสับตัวเดี๋ยวลงไปด้านล่าง แล้วก็บอกได้ว่าล่าสุดที่เจอมัน
เอ็งกิรัตเออบักอยู่ในท่อนะคุณ
โอเค ไปหรือยังห้องนั้นน่าจะไปแล้วห้องนี้ไปหรือยังวะ อ๋อนี่ไง เจอละ ถ้ามีเสียงโฮหรือเสียงที่มันดูศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันจะแบบว่านั่นแหละคือสัญญาณของไอเทมที่เราต้องการ ตอนนี้เราเหลืออีก2ชิ้นส่วนให้มีเทปให้เล่นเดี๋ยวขอฟังเทปก่อนแป๊บนึง ได้เวลาฟังเทป มาเทปนี้เกี่ยวกับ
Project has entered phase 2 ahead of schedule.
เดี๋ยวละ
I want to thank the team for pushing through the early setbacks, particularly in stabilizing the biological framework.
มาละมาละมาละโอ เค ตอนนี้อยู่ใกล้ ห้อง
The concept remains simple. When an audience sees a creature on screen, it should provoke more than awe, it should resonate. We've grown past latex and choreography. People want something they can't quite explain,
generator เหลือ 35แล้ว
something they can.
เฮ้ย เฮ้ยมันเข้ามาใน
เข้ามาในไหนคุณ
นี่ไงชิ้นส่วนที่กูตามหา
อ๋อได้ยินเสียง
กูตกใจหมดบอกอ่ะแล้วก็ห้องนี้แอบไม่ได้
น่าจะอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
นั่นมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยกูไอ้เหี้ยบัลเลอร์ลอยกูหน่อยลอยกูหน่อย
ๆไปคุณกำลังวิ่งไป
ไม่ทันละบัลเลอร์กูแอบได้เอาตัวรอดเองนะบัลเลอร์
คุณเอ้ยคุณ มันเอ้ยขนมากู เข้าปุ๊บปิดไปทันเออโดนแทงตายเลยกู
โทษทีนะบัลเลอร์
เออ
แต่นายไม่ได้โชคดีขนาดนั้นอ๋อเชียมันจะ6 โมงเช้าแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เหลือแค่ชิ้นส่วนเดียวแล้วก็จะออกไปจากที่นี่ได้แล้วหุ่นแม่งหน้าตาโคตรน่ากลัวชิบหายเลย ไปยังวะ6 โมงเช้าแล้วทำไมหุ่นยังขยับ โอเคตามหลัง
โหเดินไปก็ช้าซะเหลือเกิน
ไปได้ไหม ตามหลังไปได้โอเคกูตามหลังไปได้เฮ้
บอกดิ
ไอ้โง่
ไปช้าไปโอ้ยเสียงเก็บ
หายตัวนี่ ไปทางซ้ายมือ
โอเคเรารู้ตำแหน่งหนึ่งตัวแล้ว
ตรงไหนขวามือใช่
หนึ่งตัว มันยังไม่โผล่มันน่าจะเห็นเราถ้ามันโผล่ตรงนี้
ตรงไหน ห้องนี้เราค้นของอะไรหรือยังอย่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยกลับ เข้าท่อดีกว่า ระวังดันอย่าเข้าท่อเอาออกมาตรงนี้จะเจอกับ
โอเคมันอยู่ท่อ หนึ่งตัว
กูรู้แล้วมันอยู่ไหนมันอยู่หลังกูเนี่ยโอ้ ฮึบปิด ไม่ได้แอมกูหรอก <laughs> อยู่ตรงไหน กูแค่ไม่รู้เฉยๆว่ามันอยู่ตรงไหน และตอนนี้กูต้องกลายเป็น คนผีช่องแอร์ เฮ้ย เจอตำแหน่งละเสียงใกล้ๆ
สติตัวเองก่อน
โอเคซ้ายดีกว่าขวา อ๋ออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้มาโดยตลอด
โอ้โห
อ๋อเลยลืมบอกไปว่าไอหุ่นก็อดซิลล่าผีตัวนี้ถ้าเราไม่มองมันมันจะขยับได้ บัลเลอร์
มาแล้วคุณ
โอเคบัลเลอร์อยู่ไหนอะไอ้เหี้ยทางโคตรมืดชิบหาย
ตรงหน้าทางออกแล้วคุณ
ไม่อยากรู้ความมหัศจรรย์ไหมลองหันหลังดิ
อะไร
หันหลัง
หลังแล้ว
หันหลัง
หลังแล้ว
ฮึดหันกลับไปเหมือนเล่นโกโกวา
โอเค มันเดินได้สินะ
ถ้าเราไม่มองมัน มันจะ
มันจะ
ไอ้เหี้ย
ขยับได้
โคตรมืดเลยบัลเลอร์มึงออกไปก่อนกูนึกไฟฉายเปิดไม่ติด
ไฟหลังชนกำแพงแล้วไฟฉายไม่ติดด้วยคุณ
ไหนวะ คุณ โหมันอยู่ด้านหน้ากูได้แน่แต่กูมองไม่เห็น ฮึบ
เฮ้ย generator ดับว่ะไฟไม่ติดด้วยฮะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบเฮ้อ อยู่ไหนวะเหี้ยโอ้ยเชี่ย ตกใจเสียงเอฟเฟกต์
คุณเล่นคุณเล่นมันเหมือนคุณเจอ SCP-173 เลย
ค่าจ้างคนไม่คุ้มอ่ะ30 บาทกับอีก1 เซนเอ้ย30 ดอลลาร์กับอีก1 เซนน่ะเขาให้เรามาแค่เซนเดียวเองอ่ะบ้าไปละ
เสียงตายด้วย
เซนเดียวอ่ะ1 เซนน่ะ
เออ
สตางค์หนึ่งอ่ะเอางี้ดีกว่าให้มาแค่เซนเดียว เราไปประกอบหุ่น Cybot กันเลยดีกว่า
ได้เลยคุณ
เขาบอกว่าหุ่น Cybot โอ้โหด้านหน้าห้อง <laughs> ดีแค่ไหนแล้วที่มัน
<laughs> ไอ้บอทเทพเลยคุณ
ดีแค่ไหนแล้วที่มันไม่เข้ามากัดคอเราตายเนี่ยโอ้กำลังดูกล้องอยู่ดีๆเปิดกล้องมาโอ้ดี
โอ้หวัดดีคุณดูอะไรอยู่อ่ะประมาณนั้นอ่ะ
ปะเขาตามโทรศัพท์มันบอกว่าหุ่น Cybot เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่ามันจะขยับได้ ถ้าเราไม่มอง ใครก็ตามที่เป็นคนออกแบบไอ้เหี้ยนี่แม่งมีส่วนที่ทำให้กูฝันร้ายไปตลอดเอาล่ะทีนี้เราขาดชิ้นส่วนสุดท้ายซึ่ง
โอ้โห
เราจะไปหายาก
ซึ่งมันจะหายากกว่าเพราะมันอยู่เหลืออยู่หนึ่งเดียว
อาจจะอยู่ในท่ออันนี้คือ
เจอทั้งไอ้นี่เจอทั้งชิ้นส่วนแล้วอาจจะเจอทั้งมันลาบเผือกอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเย้ ชิ้นส่วนสุดท้ายมาแอบตรงนี้ได้ไงอ่านทางโอเค
เฮ้ย
บอกตำแหน่งอ่ะหุ่น Cybot เราจะเรียกมันว่าไซบาว โอ้มาแล้วมาแล้วโอเค
เอาละคุณ
ไหนว่า Cybot โอ้โหหน้าตาน่ากลัวเฮ้ย
กูจ้องอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูจ้องหรือว่ามันตามระยะ เดี๋ยวนี่ไงมีถ่านไฟฉายโอเคขอแล้วกัน มาเลอ เดิน เดิน ไปกูจ้องมันอยู่กลับห้องยามไป
เห็นแล้ว
แม่งกูนึกว่านาง รูปปั้นนางฟ้า
เออ ฟังนางฟ้าติดปิดหน้า
กลับห้อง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 กู
โอเคกลับมาห้องแล้ว ให้ผมทำไงต่อ
สติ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  อ๋อเหมือน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันพัง
อ๋อถ้าเราดูผ่านกล้องมันก็ไม่ขยับ เฮ้ยมหัศจรรย์เว้ย ลองอู้ไซ
มาแล้ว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 
นี่ไง Cybot ไซบาวเดี๋ยว
ห้องยามแล้ว
ลอง
รอมันเข้าห้องยามมาถ่ายฟุตเทจไหม
ลองเข้าห้องยามลองเข้าห้องยามตอนนี้กูดูผ่านกล้องอยู่โอเคปิดประตูปิดประตู กล้องไม่ได้ช่วยอะไรกล้องไม่ได้ช่วยอะไรกล้องไม่ได้ช่วยอะไร มันไปทางไหนไม่ใช่มันมาทางขวามันมาทางขวา โอ้โหแม่งดักอยู่หน้าห้องมา มึงกะจะไม่กู กวนตีนกูแล้วไอ้เหี้ย
เออมาแล้ว
กวนตีนกูใช่ไหม
เปิดตรงนี้อ่ะ
โอ้โหกวนตีน กวนตีนชิบหายเลย ไอ้เหี้ยเราเดี๋ยวเราเหลือแบตเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยชิบโอเค6 โมงเช้า
ไปแล้วคุณ
วิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งไปทางออกเลย
หุ่นสับปะเลงเคงนี่มันกวนตีนนี่หมายเลย
คือเราปิดทางนั้นมันก็มาทางนี้เราเปิดทางนั้นมันก็มาทางนู่นอะไรวะเนี่ยโอ้
แล้วการที่เรามองผ่านหน้าผ่านหน้าห้องมันไม่ช่วยอะไรเลย
ผ่าน มันไม่ช่วยอะไรเลย โอเคมันมาไหมลองหันหลังดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ได้เสียงได้เสียง
เดี๋ยวฮึบ เฮ้ยมันน่าจะอยู่ตรงนั้นแต่ด้วยความว่ามันมืด
มาแล้วมาแล้วคุณมาแล้วมาแล้ว
กูหนีก่อน
ปิดไฟอยู่ เฮ้ยเฮ้ย
หนีเลยกูหนีเลย
คุณ ผมเข้ามาตายห้องพิซซ่า
โอเค ก็ผ่านมาได้สำหรับ Night 2ก็ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งและเป็นคลิปแรกของปีในเดือนมกราคมนะแน่นอนว่าผมไม่ได้เปิดเว็บแคมเหมือนเดิมแต่ผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆแล้วก็จะเล่นในส่วนของ collab Suitborn ก็คือ Blood Blast แล้วมึงจะเต้นทำไมในบัตเลอร์เอาละครับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Oak gamecaster ด้วยนะครับแล้วก็ผมมีบัญชี TikTok ด้วยอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะหวัดดีจ้า บ๊ายบาย
บาย